She can go.
เปิดมาตั้งนานแล้วนะคือยังไม่ได้เปิดคลิปเนาะก็คือก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้อยู่กับช่องออฟฟี่เนาะ
ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
คือว่าวันนี้เราจะพามาดูงานกีฬาสีหมู่บ้านเนาะก็คือว่า คือช่วงนี้งานเยอะมากเมื่อวานงานกีฬาโรงเรียนกีฬาสีโรงเรียน แล้วก็ อีกคลิปหนึ่งก็เป็นอะไรนะ เออคอนเสิร์ตเนาะคอนเสิร์ตโรงเรียนแล้วตอนนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วก็คืองานกีฬาหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนจุดก่อนเนาะก็คือว่าคลิปนี้เราจะพามาดูกันว่ากีฬาหมู่บ้านมีแข่งอะไรบ้างแล้วก็มียังไงบ้างเนาะเรามาเป็นวันที่สองเนาะเพราะว่าวันแรกเราไม่ว่างเราไปถ่ายเอางานโรงเรียนมาเราไปเล่นโรงงานโรงเรียนมาเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวยังไงมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะก็คือเป็นกิจกรรมกีฬาสีหมู่บ้าน
Run
Chicken go. Luda, chicken go.
เริ่มจาก
ซื้ออะไรมากิน
ท่านนายกท่านรองนะครับ ปีเราต้องมีครั้งต้องรับเบี้ย คนพิการนะ อ่าเดี๋ยวนี้ครับ
เอาไป โนปิด
โอ้แล้วแม่ครับ
ตั้งกล้องแป๊บนึงนี่ได้แล้ว หน้าดำอ่ะต้องอย่างเงี้ย เราก็ไปเชียร์ บอลเล่ชาย
ให้นายกดูแล้วแม่
บอลเล่ชายโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียน หมู่บ้านเรากับหมู่บ้านไผ่สีทอง
ขอเชิญนะครับ
หมู่บ้านไผ่สีทองชนะ
กันนะครับถ่ายรูปร่วม
เพราะหมู่บ้านไผ่สีทองมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็มาถ่ายให้ดูทั้งวันแหละเผื่อพรุ่งนี้ไม่มาเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มาก็ถ่ายต่อคลิปนี้ก็จะเก็บฟุตสองวัน
ครับคุณบอลหญิงครับบอลสิบเอ็ดคน
แต่ถ้ามานะพรุ่งนี้
แต่ว่าเราไม่มี
แล้วขอกินอะไรกัน มาดูกันว่าการเชียร์บอลเล่ชายรอบนี้นะจะเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวก็ อันนี้คืออีกเซตหนึ่งเนาะเดี๋ยว มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่าน่าจะสนุกดี บ้านน้ำตกสายทองเจอกับวังโหลาเนาะบ้านวังโหลา โอเคไปดูกันเลย
เราผ่านครับจากอบต
ก็คือตอนนี้เนาะเราก็คือได้มาเชียร์ เนาะแต่นั่นคือแบตก็ได้หมดแล้วไม่รู้ว่าจะอยู่ได้เย็นๆหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว นี่บรรยากาศของ เอ่อบ้านน้ำตกไทรทองกับบ้านนางหัวลาเนาะ เล่นกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ได้เย็นๆเนาะ เรื่อยๆถ่ายอย่างละนิด อ้าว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  อ้าย
ครับไปถึงช่องโหว่นะครับ ดูบอลเลยว่าบอลมันๆอย่างเงี้ย มาดูครับโอ้ มันสูสีเลยครับตัวนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ เอาต่างคนต่างไม่ยอมครับ ไงยังไงก็ต้องแพ้ชนะกันให้ได้ ก็ว่ากันไปครับแต่ละทีม นี่คือเป็นการแข่งขันในสายสี่ครับหาผู้ชนะเพื่อการันตีครับเป็นที่หนึ่งในสายในแข่งในคู่ที่สองในวัน
ก็ตอนนี้นะก็คือเราก็จะกลับบ้านกันละเดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าวะถ้ามานะแต่ถ้าไม่มาก็น่าจะปิดคลิปพรุ่งนี้ละโอเค ไปละกลับบ้านละ แข่งเสร็จละ แข่งเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเลย ไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้ มาวันนี้ก็อยู่กับหนูกับวันที่สองเนาะโอเคเดี๋ยว วันนี้เนาะเราก็จะมีแข่ง น้อยมากเพราะว่าเราตกรอบเนาะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าหมู่บ้านเรามันก็เป็นแบบหมู่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่แล้วก็แบบกีฬาก็ไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นเนาะมีแต่คนแบบเออแบบตรงอายุน้อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยววันเนี้ย เออเดี๋ยววันนี้ก็คือว่ามีอะไรเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็คือวันที่สองแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูบรรยากาศเหมือนเดิมก็อาจจะไปเชียร์ไปอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเชียร์อะไรก็ได้อย่างหนึ่งเพื่อเป็นฟุตเนาะเดี๋ยวไปที่สนามกันเลย อ่ะมาตอนนี้คือเราก็ ตะกร้อเนาะเดี๋ยวเรามาเชียร์ตะกร้อกัน มาเนี่ยจ้า เราก็มาเชียร์ตะกร้อเนาะ นี่ เดี๋ยวไปเชียร์ตะกร้อกันโอเค
แรงกันสั้นๆนะครับ แรงของดงสลาวเขาจะเปิดบอลยาวมาตรงกลาง หน้าประตูครับแต่มาเข้าหัวของ บ้านไผ่สีทอง เปิดมาล็อกเส้นมานี้ก็ต้องยอมคืนหลังไปเลยครับให้ไปเล่นตรงซ้าย เปิดตามช่องมาตรงนี้แหมลงนี้จับบอลยาวไปแต่ยังตามเก็บไปได้คืนมาตรงกลางให้กับเพื่อน หมายเลขสิบหกของ
ไปวิ่งวิ่งไปวิ่ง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 
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเดี๋ยวมันล้ม พี่ไก่นั่นแหละ ไม่อยากลองไปด้วยกันลองดูลองดิวิ่งเดินหน้าทีมก่อน ไอ้นู่นนี่วิ่งแบบพี่ออฟเนี่ย เออนั่นแหละ ไอ้คนวิ่งคนไวเลย น้องขับรถไม่ล้ม เอออย่างนั้นแหละอยู่ดีไวจบ ดูดี เอาพี่ปาเล่นด้วยกัน วิ่ง เออนั่นแหละเห็นไหม มันปวดขาอ่ะ เออแค่เนี้ย กูวิ่งไม่ไหว เอาไม่เอาไม่ลองต่อกัน ถ้ามันกระสอบกันกว่านี้ก็ได้อยู่แต่มันเดา
มันได้เอากลัวมันจะ
อยู่ในแถวครับกองเชียร์อยู่ด้านหลังครับกองเชียร์อยู่ด้านหลังออกไปด้านข้างเลยครับด้านข้างเลยครับเดี๋ยวเราไม่รู้คนไหนนักกีฬาครับ เดี๋ยวสลับกัน
จะทำได้ไหมพี่ดาทำไม่ได้
ถอยหลังถอยหลัง กองเชียร์ครับออกมาด้านข้างครับ
มันจะล้มเดิมนี้นะผมว่า
ด้านข้างเลยครับมาเชียร์กันด้านข้าง
เสียงสัญญาณดังขึ้นมาตรงนี้โอ้โหมองไปไปเย็นไปเย็นที่กินไปแล้วดูสิครับว่าหมู่ไหนจะได้เปลี่ยนตัวเข้ามาก่อนนี่ครับเห็นกันชัดๆมาเป็น บ้าน โอ้กระโดดกระโดดครับตรงนี้มีกระโดดใจเย็นใจเย็นโอ้ฟ้านำมาด้วยการโอ้โห โอ้ตกซิ่งมาไม่ได้ครับตรงนี้ โอ้โห โอ้จระเข้บ้านเขาทองบ้านเขาใหญ่ เอาตรงนี้ไปก่อนนะเนี่ย รอบ้านเขาใหญ่ไปแล้วตามไปด้วยโอ้โหมองไม่เห็นเลย เริ่มเริ่มแข่งกันแล้วฟังซิป ตอนนี้ฝุ่นละอองเต็มไปหมดแข่งกันเอาประมาณ โอ้โห นี่รู้สึกว่าจะเป็น โอ้ยต้องพลังโอ้โห วิ่งแล้วขึ้น
ว้าวว้าวเหนื่อย เหนื่อย
ลูกโป่งลูกโป่ง
นักกีฬาลืมรองเท้าหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเหนื่อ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 ย เฮ้ยเหนื่อยเว้ย เหนื่อย
เอาเจ้าหน้าที่สนาม
ฮะ
ช่วยผู้แพ้กี่คน
จับลูกโป่งจับอยู่แล้วก็แทกอ่ะ
ไม่รู้พูดถ้าไม่รู้ใครเล่นเนาะเพราะต้องหาตัวไปแล้วอ่ะ เออต้องหาปะต้อย
ตัดปองนะครับตัด
ที่กูถ้าโดน
เดี๋ยวไปอยู่กับลูกนายกได้ พร้อมนะครับ ป้องอย่างนี้ไม่ได้ อ้าวพร้อมยังครับเข้าใจทุกคนเข้าใจหมดยังครับ
มาแล้วครับ
ข้างหลังเข้าใจไหมครับ
อาจารย์
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
เป็นไร เอาได้ยิบดี ฟ้าเป็นไร ฟ้า อยากร้องไห้อ่ะ เมาแล้วเป็นงี้อย่าเมานะลุกขึ้นไอ้เขาไม่ไหวแล้วกลับบ้านเลย
ไปกลับบ้านหน่อยไปกลับบ้านหน่อย
ไปกลับบ้านหน่อย
รถรถโต๊ะโต๊ะโต๊ะมันจะคว่ำหมดหักฟ้า
ใครมาไม่รู้จักแล้วเนี่ยเพื่อนกูยังไม่น่าขนาดนี้เลย เพื่อนกูยังไม่น่าขนาดนี้เลยชิบหาย
มันจะคว่ำหมดไปมันไปนะ
แล้วบอกอยากจะไปนอนกับกูกูไม่เอานอนด้วยค่ะสภาพนี้
โอเค ไม่เมาแล้วจบ
ไม่ใครนะนอนด้วยนะ
เมื่อกี้ใครวะไม่รู้จักอ่ะ
มาแล้ว
ไอ้ดี พากันเดินไปดีๆนะ
เมายัง
อันนี้ของใคร
เมายัง
ให้มาจ้า
ร้องไห้ให้อยู่หน่อย
ไม่จ้ากูจะรอทำไมคะกูไม่ได้
กอดไอออฟดิ
กูหนาวจริงๆใครก็ได้ยืมเสื้อกันหนาวกับบานจบ
หน้าก็กอดดิ
ไม่ ดูดิแกล้งกูนะกูรู้
เออไม่ใช่แก้วกูนี่หว่าเอาใช้
เอามากิน เดินตรง
เดินไปที่นั่นดิเดินเดินเดินไปที่รถฟ้ารถฟ้า
ดูนานอ่ะ
เขาไม่ชี้เรา
เอามากินมา
ไม่
สามรอบแล้ว
เอาไอชีหายกินแล้วให้ชีบ่อยให้ชี
กูยังไม่ฉี่สักรอบ
ขออ่อนจ้ะอันนี้กินไปแก้วเดียวชิบหายจะเมาแล้ว
อะไร
อ่อนอ่ะ
เบียร์แก้วหนึ่ง
อะไร
ห้องท้องหนึ่งแก้วโอ้โหห้องท้องกูหักเทกับกันหมด
ไอ้พูดเรียนฟังรู้เรื่องอะ
ไม่ได้ว่าห้องท้องกูเทก็หมด
เที่ยวไปดีๆนะยายเขากินนะ เขาเมาแล้ว
แหมเมาอะไรคะ
เพื่อนเพื่อนทีมเมื่อกี้นี้เมาเลย
ส่งให้พี่ด้วยค่ะ
โอเค
โอบาทกูรู้ไงเนี่ยถ้าเมาอ่ะจะไม่รู้ว่ากูจะทำอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหมกูรู้มึงทำไงกูก็ไม่เมาจบ
อ๋อครับต้องเลิกท่ายถึงจะเมา
ไม่เมาจ้า
พอแล้วเลิกถ่ายก่อน